สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธ์นะครับจาก คิว ซี Management วันนี้เราจะพูดถึง ISO เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ข้อ แปดห้าสอง กับ แปดห้าสี่ จะอธิบายไปในคราวเดียวกัน เพราะว่ามันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวดองกันอยู่นะครับนะ ข้อ แปดห้าสอง จะพูดถึงในเรื่องของในเรื่องของการบ่งชี้และสอบกลับนะครับ ตรงนี้หลักๆเนี่ยเราก็จะมี Product identification กับ Product Status Product identification ก็คือการบ่งชี้ที่ของนะครับนะ <coughs> ว่าของอันนี้มันเป็นอะไรนะครับนะนะในกระบวนการเวลาวัตถุดิบเข้ามามันก็จะบอกว่าอันนี้เป็นอะไรในกล่องในกล่องเป็นอะไรจำนวนเท่าไหร่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะฮะสปงสเปคนะฮะมันเป็นยังไงข้างในอะไรเงี้ยอันนี้คือการบ่งชี้ที่ของนะฮะหรือนะฮะในระหว่างกระบวนการผลิตเวลา production เขาทำเสร็จแล้วนะฮะยังไม่เสร็จเรียบร้อยเขาเรียกว่า in process เนี่ยมันก็จะต้องมีการบ่งชี้นะลังนี้ลังอะไรนะครับบนรถนี่คืออะไรในกระบงกระบะนี่คืออะไรในกระจาดนี่คืออะไรนะครับหรือบางทีวางกองไว้เป็นกรุ๊ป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 มันก็จะติดเอาไว้ว่าอันนี้ของ job ไหนของอะไรยังไง อันนี้เขาเรียกว่า identification หรือแม้กระทั่งพอสำเร็จรูปแล้วก็จะมีการติดป้งติดป้ายหรือติดที่ลังสำเร็จรูปอะไรต่ออะไรพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่าบ่งชี้ที่ product product ident นะครับนะไกกรณีหนึ่งเขาเรียก product status หรือบางคนก็เรียก QC status อันนี้เนี่ยนะครับก็คือตราบใดที่ คิว ซี เข้าไปตรวจปุ๊บหลังจาก คิว ซี ตรวจ ถ้า คิว ซี วัตถุดิบเข้าปุ๊บ คิว ซี เข้าไปตรวจ พอตรวจอันนั้น คิว ซี จะเป็น incoming คิว ซี พอตรวจปั๊บก็จะมีนะฮะ QC status ประทับว่าโอเคหลอตนี้ผ่านแล้วนะเอาไปใช้ได้นะ กองนี้ผ่านแล้วนะเอาไปใช้ได้ลังนี้ผ่านแล้วนะเอาไปใช้ได้ อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะ ระหว่างกระบวนการที่ production ผลิตนะบางทีมีขั้นหนึ่งนะครับขั้นสองขั้นสามพอผลิตไปถึงขั้นสามจะมี คิว ซี มาตรวจ สมมุติว่า คิว ซี ตรวจขั้นสามก็จะมี Product Status ติดก็คือ คิว ซี ติดว่าโอเคตรงนี้ ขั้นสี่ไม่มีตรวจขั้นห้ามาตรวจก็จะมี Status อีกมันก็จะมี คิว ซี Status ที่ขั้นสามขั้นห้าจนกระทั่งพอ Final สำเร็จรูปปุ๊บนะครับ คิว ซี Final มาตรวจปั๊บครบทั้งหมดปุ๊บตรงนั้นก็จะเป็น คิว ซี Status แต่เป็นลักษณะที่เป็น Final Status อาจจะมีติดสติ๊กเกอร์เป็นพิเศษเป็นสีทองทองมีเครื่องหมายถูกอะไรก็ว่ากันไป เพราะนั้น คิว ซี Status จะเกิดขึ้น หรือ Product Status จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อไหร่ก็ตามที่มีนะครับนะผลการตรวจจาก คิว ซี เข้ามาตรวจนะครับตามลำดับถัดมาปุ๊บก็จะมี Status เกิดขึ้นนะครับ ในการบ่งชี้นะครับ ถ้าเขาบอกไว้ว่าถ้า ถ้าเกิดมันเป็นเงื่อนไขบังคับในแง่ของกฎหมงกฎหมายหรือลูกค้านะครับต้องการให้มีสอบกลับได้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้มันจะต้องมีการบ่งชี้ที่สอดรับตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงปลายทางไม่ให้ขาดตกบกพร่องแม้กระทั่งขั้นตอนเดียวเพื่อให้เกิดการสอบกลับได้ แล้วขาดบ่งชี้ไปแม้กระทั่งขั้นเดียว เราก็จะไม่สามารถสอบกลับได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าจะสอบกลับได้ต้องบ่งชี้สอดรับกันเป็นตลอดเส้นทางนะครับ จะต้องมี unique identification ที่สืบเสาะกันไม่ให้ขาดเลย จึงจะสอบกลับได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราตกลงกับกฎหมายอาโทษนะตกลงกับลูกค้าหรือเป็นเงื่อนไขของกฎหมายนะครับนะ อันนี้ แปดห้าสอง อย่างนี้เวลาที่คุณเข้า นะไปใน Big C Lotus นะคุณเห็นบนหลังคงหลังคาจะมีป้ายแขวนไว้เลยนะครับนะอันนี้เป็น <coughs> อาหารนะ อันนี้เป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะ อันนี้เป็นพวกเครื่องของเครื่องเขียน stationery อะไรต่ออะไร อันนี้เป็นป้ายใหญ่ๆเขาเรียก Storage identification พอคุณลงไปใกล้ๆปุ๊บ เฮ้ย อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้า คุณก็จะมีป้ายอีก อันนี้ตู้เย็น นี่ทีวี เครื่องซักผ้า อะไรต่ออะไรพวกนี้นะ ตรงนี้ก็เล็กลงมาก็จริง แต่ยังเป็น storage identification เป็นบ่งชี้บริเวณจัดเก็บนะ แต่พอเขาบอกว่า เฮ้ย นะ ตรงนี้จากป้ายใหญ่ก็ลงมาเป็นป้ายเล็ก อันนี้ทีวีใช่ไหมพอหลังจากนั้นปุ๊บ ข้างใต้ใต้ป้ายนั้นก็จะมีทีวีตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เป็นลังๆๆแล้วแต่ละลังก็จะเขียนไว้ว่ากี่นิ้วกี่นิ้ว นะฮะ <coughs> มีคุณภาพยังไง มีสปงสเปคฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับนะมีลูกโลกลูกเล่นอะไรต่ออะไรบ้างที่เขียนไว้รอบๆลัง อันนี้จะเป็น Product identification แปดห้าสอง แต่ถ้าเป็น Storage identification ที่อยู่ข้างบนข้างบนอันมูพวกนั้นเขาเรียกว่าเป็นการบ่งชี้บริเวณจัดเก็บ อันนั้นจะเป็นการบ่งชี้ในแง่ของการจัดเก็บคือข้อ แปดห้าสี่ อย่างนี้นะครับ พอเรามาดูที่ลังนะครับ บอกว่าทีวงทีวีอันนี้สปงสเปคนะ คุณภาพมีฟังก์ชันอะไรอันนี้เป็น Product Ident เสร็จแล้วพอเหลือบไปข้างๆ ปุ๊บก็จะมี QC Status นะครับ ติ๊กถูกหรือไม่ติดสติ๊กเกอร์ไว้ อันนี้ก็คือเป็น QC Status หรือ Product Status ในความหมายของ แปดห้าสอง เข้าใจความหมายนะครับว่า แปดห้าสอง มันคือการบ่งชี้ที่บริเวณนะครับ ตัวลังหรือตัวบรรจุภัณฑ์อะไรต่ออะไรพวกนี้ที่ติดกับของ โอเค คราวนี้นะครับ พอเราไปที่กรณีของข้อ แปดห้าสี่ นะครับ แปดห้าสี่ นะครับ แปดห้าสี่ เราพูดถึง Storage identification ไปเรียบร้อยแล้ว ในการบ่งชี้บริเวณจัดเก็บ มันก็จะนำมาซึ่งจุดจัดเก็บนะครับ ซึ่งในกรณีของการจัดเก็บเนี่ยนะครับนะ คุณสามารถวางได้หลากหลายรูปแบบ คุณอาจจะติดป้ายก็ได้ หรือบางทีคุณตีสกงสเกลไว้บนพื้นก็ได้ หรือบางทีคุณก็ตีสเกลไว้บนพื้น แล้วคุณก็ให้รหัสไว้เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วคุณก็มีบอร์ดนะครับ มีบอร์ด แล้วคุณก็ทำบอร์ดเอาไว้นะครับนะ เอ หนึ่ง คุณก็จะเขียนไว้ เอ หนึ่ง เก็บอะไร เอ สอง เก็บอะไร เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เก็บอะไร เพราะฉะนั้นเวลาจะหาของอะไรต่ออะไรพวกนี้ หรือเวลาจะเก็บนะครับ อ๋อ ถ้าของอันนี้ถูกสั่งให้ไปเก็บตรงไหน คุณก็ต้องมาดูโอเคนะฮะ ถ้าเป็นของประเภทนี้นะครับนะ ต้องไปเก็บที่ Layout เบอร์นี้ คุณก็ไปหาดูว่า Layout เบอร์นี้อยู่ที่ไหน คุณก็ไปเก็บให้ตามล็อกตามที่กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะใช้ประกอบกันทั้งตัว Layout ด้วย แล้วก็ตัวบอร์ดที่เขียนไว้ด้วย บางคนก็จะเป็นชงเป็น shelf วางไว้เป็นล็อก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 แล้วก็จะติดไว้ว่า ล็อกนี้เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรนะบางคนก็จะดูว่ามันมีที่ว่างไหมอ่ะพอมันมีที่ว่างปั๊บนะครับคุณก็เอาไปเก็บในที่ว่างนะหลังจากนั้นปุ๊บคุณก็ต้องไปลงในคอมพิวเตอร์ว่าโอเคของล็อตนี้นะเก็บลงใน shelf นะฮะ เอ เอ สิบสองขีดสามอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นในคอมพิวเตอร์เวลา search เวลาอะไรต่ออะไรมันก็จะง่ายนะครับอันนี้คือการบ่งชี้บริเวณจัดเก็บและจัดเก็บนะครับซึ่งปกติพวกนี้มันก็จะมีการจัดเก็บเป็นหมวดหมู่คร่าวๆระดับหนึ่งนะครับนะผมเคยไปเจอ บางที่นะครับบางที่นะครับคือที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจำกัดมากๆเลยนะครับ shelf เขาก็ไม่มีเขาต้องวางในระดับราบ นะครับระดับพื้นแล้วของก็วางกองกันเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับนะเขาใช้ลักษณะยังไงคุณรู้ไหมอ่าลองเดานะครับบอกอาจารย์นะอาจารย์อยากจะหาอะไรอาจารย์บอกเลยผมจะเขียนไว้ว่านี่นะครับนะเชือกฟางสีฟ้าเก็บพวกนี้เชือกฟางสีเขียวเชือกฟางสีม่วงเชือกฟางสีแดงเชือกฟางสีเหลืองเชือกฟางสีขาวเก็บอะไร เพราะนั้นถ้าอาจารย์จะหาอันนี้ใช่ไหมอาจารย์เดินไปที่ปลายทางเชือกฟางสีเขียวแล้วเวลาอาจารย์เดินไปเนี่ยนะกูดังมันเต็มเอียดไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสาวเชือกสีเขียวไปปุ๊บเชือกสีเขียวมันก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาตามกระสงกระสอบที่เขาเก็บแล้วมันก็สามารถที่จะจัดกรุ๊ปได้ว่าโอเคคือถ้าคุณดูจากข้างบนคุณจะพอเห็นเลยว่าเชือกสีเขียวมันล้อมนะฮะอาณาจักรยังไงบ้างเชือกสีฟ้ามันล้อมอาณาจักรยังไงบ้างอันนี้ก็เป็น storage identification เป็นการบ่งชี้บริเวณจัดเก็บแบบลักษณะประยุกต์ไปอีกแบบหนึ่งบางที่ก็ใช้ป้ายบ่งชี้ตั้งเอาอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะครับอ๋อมันมีหลากหลายรูปแบบนะฮะในกรณีอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ storage identification กับ storage คราวนี้ในเรื่องของ stock control นะครับเวลาคุณจัดเก็บแล้วคุณก็ต้องลง stock in out ใช่ไหมครับในเรื่องของ stock control คุณต้องทำในสองเรื่องอย่าให้ขาดตกบกพร่องก็คือนะครับต้องถูกต้องนะไม่สูญหงสูญหายนะครับนะเข้า ห้าพัน นะฮะจ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อย คุณก็ต้องเหลือ สามพันห้าร้อย นะถ้าเกิดมันเหลือแค่พันคุณก็ต้องไล่ได้ว่าแล้วอีกห้าร้อยไปไหนอะไรต่ออะไรยังไงนะครับนะเพราะนั้นตรงนี้นะครับนะในเรื่องของ stock control ต้องถูกต้องเหมาะสมอย่าให้หายและอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องไม่เสื่อมสภาพนะครับนะพูดง่ายๆก็คือ Preservation loss นะฮะ ก็คือในเรื่องของของปริมาณก็ต้องโอเคเรื่องคุณภาพนะครับนะเรื่องการเสื่อมสภาพก็ต้องระมัดระวังคุณก็ต้องดูแลสภาพแวดล้อมในการจัดเก็บให้เกิดความเหมาะสมไม่ให้เน่าไม่ให้เปื่อยไม่ให้หนูมาแทะมาเล็มนะครับไม่ให้มดมอดปวกมากินมาทำลายอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้คุณก็ต้องดู นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเก็บคลังอาหารคุณก็เลยต้องมีพวกระบบ pest control นะครับพวกดักหนงดักหนูอะไรต่ออะไรนะครับตรงนั้นคุณก็ต้องมาคอยตามเช็คอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้ก็คือในเรื่องของ stock control นอกจากถูกต้องแล้วต้องไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างจัดเก็บถ้ามันร้อนเกินไปบางทีคุณก็ต้องมี air flow หรือมันชื้นมันอับคุณก็ต้องมีระบบระบายอากาศอะไรอย่างเงี้ยห้องบางห้องก็ต้องเก็บภายใต้อุณหภูมิที่เหมาะสมไอ้อย่างนี้ก็คือในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของสต็อกนะครับนะอย่าให้เกิดความเสียหายนะครับในเรื่องของการพวกการแพ็คมันก็จะมี standard ของมันอยู่บางทีเนี่ยนะครับเรามีลักษณะของการ repack มันก็จะมี packing standard ตามที่ตกลงกับลูกค้าหรืออะไรยังไงวางในทิศไหน จะต้องมี bubble bubble หนุนไหมจะต้องใส่กล่องไซส์ไหนต้องใส่จำนวนเท่าไหร่ต้องติดระบง label อะไรต่ออะไรยังไง ตรงนี้ก็ต้องเป็นไปตาม standard นะฮะต้องไม่ผิดพลาดนะครับในเรื่องของการ packing นะครับและอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของอะไรเป็นในเรื่องของการจัดส่ง การจัดส่งเนี่ยนะฮะในระหว่างจัดส่งต้องไม่เกิดความเสียหายระหว่างจัดส่งหรือสูญหายระหว่างจัดส่ง เพราะนั้นบางทีคุณอาจจะต้องมี การจัดส่งของบางอย่าง ถ้ามันจะเกิดการกระทงกระแทกอะไรไง คุณต้องระมัดระวังมีการหนงมีการหนุน จัดวางเป็นอย่างดี อย่างเช่น เวลาคุณส่งไปรษณีย์นะครับนะคุณจะส่งของบางอย่าง คุณก็เลยต้องมีอะไร bubble bubble หรือบางทีก็ต้องติดไว้ว่าห้ามคว่ำหงคว่ำหัว อะไรก็ว่ากันไปมาตรฐานในการจัดส่งต้องเป็นไปตาม standard ต้องดูแลให้ดีไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างจัดส่งนะครับ ต้องไม่เกิดการส่งผิดท่งผิดที่อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ต้องระบุให้ถูกต้องนะครับชัดเจนนะครับนะอันนี้ก็จะเกี่ยวกันในเรื่องของการถนอมรักษา ซึ่งมันก็จะมีเรื่องการบ่งชี้บ่งชี้จุดจัดเก็บใช่ไหม มาเรื่องการจัดเก็บเรื่องการเคลื่อนย้าย เรื่องการขนส่ง เรื่องการแพ็คอะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะเรื่อง contaminant control พวกนี้ก็จะเกี่ยวกันในเรื่อง Preservation นั่นแหละนะครับต้องดูแลไม่ให้เกิดการเสื่อมสภาพ คือถ้าคุณสมมุติว่าถ้าคุณจะเก็บเนื้อสัตว์ คุณก็ต้องเก็บ อุณหภูมิเท่าไหร่ คุณก็ต้องติดลบใช่ไหม นะครับ ถ้าเก็บผัก คุณก็ต้องเก็บที่อุณหภูมิสัก ห้า องศา เจ็ด องศาอะไรก็ว่ากันไป ถ้าคุณเอาผักนะไปเก็บในที่บริเวณที่มันเป็นเนื้อสัตว์ติดลบ เพราะนั้นเซลล์ของผักที่มันมีน้ำมันก็จะระเบิดแตก พอมันแตกปุ๊บมันแข็งตัวมันอยู่ได้ แต่พอคุณเอาออกมาข้างนอกปุ๊บเนื้อสัตว์มันใช้ได้ แต่ผักเนี่ยมันจะเละเลย เพราะว่าเซลล์น้ำแต่ละเซลล์มันแตกแล้ว แต่ถ้าคุณเอาเนื้อสัตว์มาเก็บรวมกับผักผักเก็บที่ เจ็ด องศามันก็อยู่ของมันดี แต่เนื้อสัตว์มันก็จะเริ่มบูดเริ่มเน่าอะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็จะมีอุณหภูมิที่เก็บอย่างเหมาะสม คุณเก็บไวน์เก็บอุณหภูมิเท่าไหร่ มันก็จะมีอุณหภูมิที่หลากหลายของมันอะไรต่ออะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณก็ต้องดูแล มันก็จะอยู่ในเรื่อง Preservation นี้แหละนะครับ ในเรื่องการดูแลจัดเก็บให้เกิดความเสียหาย นะครับ ก็โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะรวมๆของในเรื่องของ แปดห้าสอง และ แปดห้าสี่ นะครับ ก็คือบ่งชี้ผลิตภัณฑ์นะครับนะวัตถุดิบนะฮะ บ่งชี้วัตถุดิบ บ่งชี้ระหว่างกระบวนการ บ่งชี้ final คือสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็จะมี status ขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลาย แล้วก็จะมี Storage identification บ่งชี้บริเวณจัดเก็บ การจัดเก็บนะ เข้าลงเข้าล็อกอย่างเหมาะสม Layout Layout เหมาะสม อะไรต่ออะไรพวกนี้ชัดเจนถูกต้อง นะครับ Stock Control ก็ถูกต้องทั้งของจริงด้วย stock card หน้างานด้วยสต็อกในคอมพิวเตอร์ด้วยอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยไม่งั้นถึงเวลาปุ๊บนะครับลูกค้าสั่งออเดอร์มา ห้าร้อย เช็คของมาเฮ้ยวัตถุดิบมีตั้ง ห้าร้อย กว่า พอจะใช้จริงๆอ้าววัตถุดิบเหลืออยู่ประมาณทักสามร้อยแค่นั้นเองนั่นแสดงว่าอะไรมันคือ stock control ที่ผิดพลาดอะไรเงี้ยแล้วเกิดปัญหาตามมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสต็อกก็ต้องไม่เกิดความผิดพลาด แล้วระหว่างที่อยู่ในสต็อกก็ต้องไม่เกิดการเสื่อมสภาพนะครับนะต้องไม่เกิดการเสื่อมสภาพ ในเรื่องของการจัดส่งก็ต้องเป็นไปตาม standard ที่เหมาะสมไม่เกิดความเสียหาย ในระหว่างขนส่งต้องมีการป้องคงป้องกันไม่ให้เกิดการแตกหกแตกหักถลอกปอกเปิกอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นคร่าวๆกรณีของข้อ แปด ห้าสอง แปดห้าสี่ ซึ่ง แปดห้าสอง แปดห้าสี่ หลักๆ จะเกิดที่ store กับ Warehouse แต่ แปดห้าสอง แปดห้าสี่ ก็ก็เกิดในกระบวนการ Production ด้วย เพราะ Production เองก็มีการวางกองระหว่างกระบวนการนะฮะเคลื่อนย้ายระหว่างกระบวนการ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายระหว่างกระบวนการได้ เกิดการสูญหายระหว่างกระบวนการได้อะไรต่ออะไรพวกนี้ เพราะนั้น แปดห้าสอง แปดห้าสี่ หลักๆ อยู่ที่ store กับ Warehouse ก็จริงนะครับนะต้นทางกับปลายทาง แต่ในระหว่าง Production ก็จะมี แปดห้าสอง แปดห้าสี่ ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ตรวจ ก็ต้องอย่าลืมไปตรวจ แปดห้าสอง แปดห้าสี่ ในกระบวนการ Production ด้วยเหมือนกันนะครับ วางกองไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะต้องมีติดป้งติดป้ายอะไรต่ออะไรชัดเจน หรือคุณให้บริกรบริการ คุณออกไปซ่อมมอเตอร์มอเตอร์หน้างานนะครับในระหว่างที่ซ่อมคุณก็ต้องมีติดป้งติดป้ายแขวนเอาไว้ ว่าห้ามมาสับตู้ไฟนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะดำเนินการเหลือ สาม ชั่วโมงเสร็จดำเนินการเหลือ สอง ชั่วโมงเสร็จ หนึ่ง ชั่วโมงเสร็จครึ่งชั่วโมงเสร็จอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้เขาก็เรียก Service Identification ลักษณะนะครับอีกลักษณะหนึ่งนะฮะเพราะมันเป็น Service มันไม่ใช่ Product อะไรต่ออะไรพวกนี้โอเคนะครับ แปดห้าสอง แปดห้าสี่ พอได้เนาะสวัสดีครับ